เด็กน้อยคือบ่ขับเอง ฮะ คือบ่ขับเอง ขับเป็นบ่
ขับเป็นอยู่
คือบ่ขับ
ขับได้จังไดมัน
วันนี้ปฏิบัติการภารกิจ กู้รถกระบะ <laughs> รถกระบะตกคันนา หัวทิ่มเลย
ที่ไปน้ำมันหกแล้วว่ามันทางมันกว้าง
<laughs> โอ้ ภารกิจ กู้กระบะดีแม็กครับ
อาบน้ำ
เชียงได้ตก <laughs> ฮะ โอ้ยซ้ำนี่ก็ขึ้นมาได้ โอ้ย
เบรกพอดีก็ตุ๊บลงโอ้ย
บอกแล้วเอา4x4วะ
เดี๋ยว
<laughs> เออ แค่นี้แหละครับขึ้นบ่ได้ กอคัดซีมันนะ กอหูแหนบก็ได้ หูแหนบไส้แหละ กอหูแหนบนะ เดี๋ยวรถครับ ตกคันนาเลย <laughs> ไป เบาๆเด้อ ไป เบาเบา เอา <laughs> เอาขึ้นไม่ได้ครับตกล่อง ต้องเกาะสั้นๆครับเมื่อกี้เกาะยาวไปหน่อย เดี๋ยวเกาะไหมเกาะไหม ยาวหด โอ้ยไปตกล่องพอดีเนาะ <laughs> เหมือนจะง่ายไม่ง่ายครับ เกาะยาวโพดมันไปตกล่องเมื่อกี้นะ อ่ะลองอีกรอบครับ รอบสอง โอ้เหมือนจะเบาไม่เบานะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สลักก็มีเด้อใส่สลักนะ เอิ้น <laughs> เมื่อกี้ไปตกล่องล้อมันบ่นี่กัน เดี๋ยวขยับโซ่ไหม เอาที่นี่ ขึ้นแท้ เอามาแล้ว อ่ะขึ้นเรียบร้อยครับ <laughs> เล็กๆน้อยๆครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ